สงครามอินโดจีน อีกหนึ่งสงครามที่น่าจดจำของกองทัพอากาศไทยและชาติไทย หนึ่งเดียวที่ยังคงไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใดในสงครามครั้งนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสงครามอินโดจีนทำให้เหล่าบรรดาชาติล่าอาณานิคมทั้งหลาย ต่างพากันเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของประเทศไทย และความเจริญก้าวหน้าทันโลก แผนที่ราชอาณาจักรสยาม ซึ่งล้อมรอบไปด้วยประเทศที่ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษและฝรั่งเศส ผู้อยู่บนสุดของการล่าอาณานิคมในสมัยนั้น การกดขี่ข่มเหงต่างๆของชาติมหาอำนาจอย่างฝรั่งเศส โดยการเข้ายึดแต่ละประเทศเหมือนการล้อมจับไก่ในเล้า ซึ่งไก่ที่ว่าก็คืออาณาจักรสยาม แต่หารู้หรือไม่ว่าไก่ที่ว่านั้นจริงๆแล้วคือเสือ การเดินหมากผิดของฝรั่งเศสทำให้ทั้งระบบที่ยึดครองเหล่าบรรดาชาติตะวันออกเฉียงใต้ต่างเริ่มกลับไม่มีกำลังและเริ่มประกาศเอกราชหลังจากนั้น โดยประวัติศาสตร์ไทยเรียกว่าสงครามอินโดจีน แต่จากเอกสารทางฝ่ายตะวันตกจะเรียกว่าความขัดแย้งระหว่างไทยกับฝรั่งเศส และเรียกสงครามระหว่างเวียดมินกับฝรั่งเศสว่าสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม อินโดจีน ฝรั่งเศส มีการคุกคามและละเมิดสนธิสัญญาทางพระราชมัยตรี โดยมีการส่งเครื่องบินล่วงละเมิดอธิปไตยของสยามอยู่เรื่อยมา ไม่ต่างอะไรจากการที่เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสไปแล้ว การกระทำเหล่านั้นทำให้มีเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม กองทัพสยามได้ส่งเครื่องบินขับไล่ที่มีการผลิตเองเข้าต่อสู้ทางอากาศเป็นครั้งแรก ระหว่างเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอาณาจักรสยามกับเครื่องบินของกองทัพฝรั่งเศส สงครามไทยกับฝรั่งเศสเกิดขึ้นเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองได้เริ่มขึ้นในยุโรป ฝรั่งเศสเมืองแม่ถูกเยอรมันรุกอย่างสายฟ้าแลบและแพ้สงครามไปแล้ว รัฐบาลฝรั่งเศสในตอนนั้นจึงอยู่ในความควบคุมของเยอรมัน การพ่ายแพ้สงครามของฝรั่งเศสทำให้ฝรั่งเศสกลัวว่าอาณานิคมของตนเองในอินโดจีนจะถูกไทยชำระแค้นจึงต้องขอทำสัญญาไม่รุกรานต่อกัน ไทยเห็นว่าฝรั่งเศสกำลังลำบากจึงต้องการแสดงน้ำใจตอบตกลงจะเซ็นสัญญาด้วย แต่ขอให้ฝรั่งเศสปรับปรุงเขตแดนเสียใหม่ให้ถูกตามหลักสากล เพราะการปักปันที่ทำกินเมื่อตอนนั้นมองว่าฝรั่งเศสหลงอำนาจยึดเอาแม่น้ำโขงเป็นของฝรั่งเศสฝ่ายเดียว ซึ่งชาวไทยไม่สามารถก้าวลงตลิ่งได้เลย หากจะยอมเซ็นสัญญากัน ไทยจึงขอให้ใช้ร่องน้ำลึกที่เดินเรือเป็นแนวแบ่งเขตตามหลักสากล และก็อีกข้อหนึ่ง ในขณะนั้นญี่ปุ่นได้ส่งทหารเข้าไปเต็มอินโดจีน ทั้งเขมรและยวนแล้ว มีการอ้างว่าจะขอเดินทัพผ่าน กองทัพฝรั่งเศสได้แต่ยืนมองไม่กล้าขัดขวาง ทำให้ไทยเกรงว่าฝรั่งเศสจะเอาดินแดนไทยที่ฝรั่งเศสยึดไปยกให้ญี่ปุ่นหมด จึงขอให้ฝรั่งเศสรับรองว่าหากอธิปไตยในอินโดจีนเปลี่ยนไป ขอให้คืนพื้นที่ทั้งหมดที่เคยยึดไปจากไทย คือเขมรและลาวให้ไทยเสียก่อน ข้อตกลงนี้รัฐบาลฝรั่งเศสถึงกับโกรธแค้น และคิดว่าเป็นแค่ประเทศล้าหลัง ไม่ควรมีอำนาจต่อรองมากขนาดนี้ เพื่อที่จะรักษาศักดิ์ศรีของฝรั่งเศส ทั้งๆที่ไม่มีศักดิ์ศรีเหลืออยู่แล้ว ได้พูดตอบกลับมาว่า รัฐบาลฝรั่งเศสจำต้องรักษาเสถียรภาพทางการเมือง และบูรณภาพแห่งดินแดนของอินโดจีนไว้ ต่อข้ออ้างสิทธิ์ทั้งปวง และต่อการรุกรานไม่ว่าจะมีกำเนิดมาจากทางใด หลังจากนั้นก็ขนทหารเข้าประชิดดินแดนไทยตลอดลำน้ำโขง ทำพฤติกรรมข่มขู่ตามความเคยชิน ในขณะที่เครื่องบินไทยขึ้นบินลาดตระเวน แม้จะบินในเขตไทย แต่ฝรั่งเศสก็พยายามยิงเครื่องบินไทย ทำให้เครื่องบินไทยตอบโต้ด้วยการสาดกระสุนใส่ เริ่มเกิดการต่อสู้กันทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน ไทยจึงส่งทหารข้ามแม่น้ำโขง โดยเครื่องบินที่กองทัพไทยมีประจำการอยู่ในขณะนั้น มีชื่อรุ่นว่าเครื่องบินขับไล่ Hawk Three หรือในชื่อ Curtiss บี เอฟ สอง ซี Goshawk รุ่น หกเจ็ด เป็นเครื่องบินปีกสองชั้นของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก และเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องบินซีรีส์ Hawk Series ที่สร้างโดย Curtiss Airplane and Motor Company สำหรับกองทัพอเมริกัน และเพื่อการส่งออกเป็นโมเดล หกแปด Hawk Three สามารถยิงปืนกลอากาศผ่านใบพัดได้ ซึ่งกองทัพอากาศไทยซื้อมาใช้งานครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จำนวน สิบสอง เครื่อง มีฉายาว่าฟ้าคำรน เนื่องจากเสียงของเครื่องยนต์ นอกจากจะมีการประจำการในกองทัพอากาศไทยแล้ว ยังจะมีการประจำการในกองทัพอากาศจีนอีกด้วย Hawk Three มีชื่อเรียกตามแบบทหารอากาศในช่วงสงครามทั้งสองครั้งว่าแบบ สิบเจ็ด ในปัจจุบันกำหนดชื่อเป็นบขสิบเอ็ด เป็นเครื่องบินขับไล่แบบแรกของทหารอากาศที่เก็บล้อได้โดยการใช้มือหมุนเก็บ นอกจากนี้ยังได้มีการจัดซื้อในครั้งที่สองอีกเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จำนวน สิบสอง เครื่อง ความพอใจในประสิทธิภาพของเครื่องบินทำให้สยามมีการซื้อสิทธิบัตรมาทำการสร้างเอง โดยกรมช่างอากาศบางซื่อในปีพศ สองพันสี่ ร้อยแปดสิบ จำนวน ยี่สิบห้า เครื่อง และในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ทำการสร้างเพิ่มเติมอีก ยี่สิบห้า เครื่อง รวมกองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินแบบนี้ที่มีการพิสูจน์ได้คือ เจ็ดสิบสี่ เครื่องอย่างน้อย เป็นเครื่องบินขับไล่แบบแรกของกองทัพอากาศไทยที่ถูกนำเข้าประจำการเป็นจำนวนมากทั้งจัดซื้อและสร้างขึ้นเอง โครงเครื่องวัสดุโลหะทั้งหมดผลิตในสยาม แต่เครื่องยนต์จะเป็นการสั่งซื้อ นับเป็นรุ่นที่มีชื่อเสียงอย่างมากด้วยความสามารถที่พับเก็บล้อได้ และการเข้าประจันหน้ากับกองทัพฝรั่งเศส จนได้รับฉายาเจ้าเหยี่ยวเวหานักล่าแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา ประเภทเครื่องบินขับไล่ปีกสองชั้นที่นั่งเดี่ยว ความเร็วสูงสุด สองร้อยสี่สิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สามร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยบิน ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไมล์ หรือ เก้าร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร ทำเพดานบินสูงสุด สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ฟุต หรือ เก้าพันห้าสิบสาม เมตร ติดตั้งอาวุธปืนวิกเกอร์ แปด มิลลิเมตร จำนวน สอง กระบอก ยิงลอดวงใบพัด มีการติดตั้งระเบิด ห้าสิบ กิโลกรัม ใต้ปีกข้างละ สอง ลูก หรือระเบิดขนาด สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ใต้ลำตัว หนึ่ง ลูก ประสิทธิภาพของเครื่อง Hawk Three เป็นที่เข้าใจกันว่ามีประสิทธิภาพด้อยกว่าเครื่องบินของศัตรู แต่ทั้งหมดนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของนักบิน ซึ่งนักบินไทยก็ทำออกมาได้ดี ภายหลังสงครามเครื่องบินแบบ Hawk Three นี้ได้รับความเสียหายเกินกว่าจะซ่อมบำรุงได้ และในปัจจุบันยังเหลือเครื่องบินแบบนี้เพียงเครื่องเดียวที่พิพิธภัณฑ์ของกองทัพอากาศ แถมยังเป็นเครื่องบินเดียวที่ยังเหลืออยู่ในโลกนี้อีกด้วย สงครามกรณีพิพาทอินโดจีน ฝรั่งเศส ยุติลงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ การปฏิบัติการรบทางอากาศในกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศสระหว่าง พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นั้นได้ส่งผลดีเด่นสร้างชื่อเสียงเกียรติคุณให้แก่กองทัพอากาศไทยเป็นอย่างยิ่ง กองทัพอากาศทำการรบได้รับชัยชนะในทุกด้าน จนเป็นผลให้กองทัพไทยได้รับชัยชนะในที่สุด นักบินและพลปืนของกองทัพอากาศได้รับพระราชทานเลื่อนยศและเหรียญดุษฎีมาลาเข็มกล้าหาญตลอดจนเหรียญกล้าหาญเป็นจำนวนมาก ฝูงบินที่ได้รับคำชมเชยก็ให้ประดับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ สถานการณ์สงครามโลกและแสนยานุภาพกองทัพจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ